มหาเถรสมาคมมีมติเห็นชอบยกอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์เป็นเขตปกครองคณะสงฆ์และแต่งตั้งพระราชภาวนาวราจารย์เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิ ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่จัดงานบุญทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ภายในงานมีศรัทธาสาธุชนร่วมงานบุญเป็นจำนวนมาก เด็กดีวีสตาร์และโรงเรียนดีสีตำบลในจังหวัดลำพูนกว่า ยี่สิบ แห่ง ร่วมกันจัดพิธีทอดกฐินสำริดเด็กดีวีสตาร์ ณ วัดกอม่วง อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ความเคลื่อนไหวของศูนย์สาขาต่างประเทศ วัดพระธรรมกายดีซีประเทศสหรัฐอเมริกาจัดงานบุญทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เช่นเดียวกับที่วัดพระธรรมกายเซียเติลประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และพิธีลอยกระทงธรรม ติดตามได้ในข่าว DMC News
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่ช่วงของข่าวดีๆกับ DMC News ค่ะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
และสวัสดีคุณผู้ฟัง ดี เอ็ม ซี ทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม หนึ่งห้าสองหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ ด้วยค่ะ
ค่ะ และวันนี้นะคะ เราทั้งสองคนก็มีข่าวสารที่น่าสนใจในแวดวงพระพุทธศาสนามาฝากกันเช่นเคยนะคะ เราไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชทานเพลิงศพสมเด็จพระพุทธาจารย์ในวันที่ เก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ พระพรหมสุธีรักษาการเจ้าอาวาสวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร กรรมการมหาเถรสมาคมเปิดเผยว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้วันที่ เก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกอบพระราชพิธีพระราชทานเพลิงศพ สมเด็จพระพุทธาจารย์ เกี่ยวอุปเสโน อดีตเจ้าอาวาสวัดสระเกศ และอดีตประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช ณ เมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์ วัดเทพศิรินทราวาส ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ สำหรับพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลสตามวาหนึ่งร้อยวัน ศพสมเด็จพระพุทธาจารย์ในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ ตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน วัดสระเกศจะมีพิธีเจริญพุทธมนต์ พระสงฆ์อุทิศถวายสมเด็จพระพุทธาจารย์ และในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน จะมีพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลสตามวาโดยมีพระสงฆ์หนึ่งร้อยรูปสดับปกรณ์ อุทิศถวายสมเด็จพระพุทธาจารย์ด้วย นอกจากนี้ทางวัดสระเกศจะจัดพิมพ์หนังสือพระมหาเถระผู้เป็นประวัติความทรงจำแห่งโลกพระพุทธศาสนาจำนวน ห้าหมื่น เล่ม ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับประวัติและการทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาของสมเด็จพระพุทธาจารย์ ถือเป็นครั้งแรกที่ได้มีการรวบรวมประวัติสมเด็จพระพุทธาจารย์ทั้งหมดออกมาเผยแพร่ในงานครบ หนึ่งร้อย วัน พร้อมกันนี้ยังมีกลุ่มจิตอาสาจากนักศึกษามหาวิทยาลัยต่างๆ ที่ได้มาช่วยงานสำนักงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมวัดสระเกศ จะร่วมกันจัดทำการ์ตูนแอนิเมชันความยาว สิบห้า นาที ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับประวัติสมเด็จพระพุทธาจารย์ เพื่อออกเผยแพร่ โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดทำ
ทางด้านมหาเถรสมาคมมีมติเห็นชอบยกอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์เป็นเขตปกครองคณะสงฆ์และเห็นชอบแต่งตั้งพระราชภาวนาวราจารย์เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิค่ะ สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเจ้าคณะใหญ่หนเหนือแม่กองบาลีสนามหลวงเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญเป็นประธานในการประชุมมหาเถรสมาคมเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมอาคารสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม ซึ่งในที่ประชุมครั้งนี้พระพรหมเวทีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามในฐานะเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกได้เสนอขอยกอำเภอเป็นเขตปกครองอำเภอทางคณะสงฆ์และแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิตามที่เจ้าคณะภาค สิบเอ็ด ได้มีหนังสือรายงานมาโดยมีรายละเอียดดังนี้ ตามที่ฝ่ายราชอาณาจักรได้ประกาศตั้งเขตอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์เป็นเขตการปกครองจึงเห็นสมควรยกอำเภอโนนดินแดงเป็นเขตการปกครองคณะสงฆ์ โดยอนุโลมตามเขตปกครองอำเภอทางราชอาณาจักรได้ ส่วนเรื่องการแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมินั้นเนื่องจากพระเทพมงคลเมธีประจักษ์โชติโกเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิได้รับพระบัญชาแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิตามมติมหาเถรสมาคมครั้งที่ สิบหก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก เป็นเหตุให้ผู้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิว่างลง เจ้าคณะภาค สิบเอ็ด จึงแต่งตั้งให้พระราชภาวนาวราจารย์ บุญมาปุญญาภิรโต วัดชัยภูมิพิทักษ์ ตำบลกุดชุมแสง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ รองเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิ เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งในที่ประชุมมหาเถรสมาคมมีมติเห็นชอบตามที่ได้เสนอมา
เราไปกันที่จังหวัดยะลาค่ะ ได้ทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกค่ะ เช้าวันนี้ณวัดเมืองยะลา พระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดยะลา นายเดชรัตน์ สิมสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง รูป เพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก โดยมีข้าราชการทหาร ตำรวจ พ่อค้า แม่ค้า ประชาชน นักเรียน นักศึกษา พร้อมใจสวมเสื้อผ้าสีดำและสีขาว เพื่อเป็นการไว้ทุกข์ร่วมในพิธี ทั้งนี้เพื่อแสดงความอาลัยและรำลึกถึงพระองค์ ที่ทรงเจริญด้วยคุณธรรมอันเปี่ยมล้น และได้ทรงบำเพ็ญสรรพกรณียกิจอันเป็นประโยชน์ยิ่งแก่บวรพุทธศาสนา และการปกครองคณะสงฆ์ในสังฆมณฑล ตลอดจนพุทธศาสนิกชนชาวไทยตลอดมา
ทางด้านธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดงานบุญทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยภายในงานมีศรัทธาสาธุชนมาร่วมงานบุญเป็นจำนวนมากค่ะ ภายในงานครอบครัวสิริคุรุรัตน์ คณะประธานกฐิน และประธานรอง พร้อมกันที่ซุ้มทรัพย์สวรรค์ ก่อนที่ท่านประธานกฐินจะได้ลั่นฆ้องชัยเพื่อเปิดงานจากนั้นเป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของนักเรียนโรงเรียนธีรวัฒน์บำเพ็ญ และโรงเรียนพิงครัตน์ เพื่อต้อนรับคณะประธานกฐิน และสาธุชนทุกท่าน ต่อมาคณะประธานกฐินได้ตั้งแถวมหาเศรษฐีคู่บุญพระพุทธศาสนา อัญเชิญผ้ากฐินด้วยความปิติเบิกบาน สู่ศูนย์กลางพิธีสภาธรรมกายล้านนา โดยได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดภูเบศรชานาพินโย ประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และนั่งสมาธิเจริญภาวนา เตรียมใจให้ผ่องใส ก่อนที่ทุกท่านจะได้สร้างบุญใหญ่ ซึ่งเป็นมหากาลทานที่หนึ่งปีจะสามารถประกอบพิธีกฐินได้เพียงครั้งเดียว เมื่อถึงเวลาสว่างแล้ว ทุกท่านได้อาราธนาศีล จากนั้นเป็นพิธีทอดกฐิน โดยกัลยาณมิตรวีรศักดิ์ และกัลยาณมิตรสุวัฒน์ สิริคุรุรัตน์นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำถวายผ้าจีวรกฐิน แด่คณะพระภิกษุสงฆ์ ก่อนที่คณะประธานกฐินจะได้ถวายผ้ากฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ พร้อมทั้งได้ถวายดอกไม้และไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา อนุโมทนาบุญกับท่านประธานกฐิน และสาธุชนทุกท่าน ที่ได้มาร่วมทำบุญทอดกฐินล้านนาในครั้งนี้ ซึ่งเป็นบุญประจำปีที่ได้อานิสงส์ทั้งผู้ให้ คือสาธุชนท่านเจ้าภาพผู้ถวายผ้า และผู้รับคือพระภิกษุที่จำพรรษา ณ ธุดงคสถานล้านนาแห่งนี้ ตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ ซึ่งบริวารกฐินปีนี้จะได้นำไปสร้างกุฏิเนกขัมมะล้านนา เพื่อเป็นกุฏิพระประจำของคณะสงฆ์ที่ปฏิบัติศาสนกิจเผยแผ่วิชาธรรมกาย ณ ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่
ไม่มีที่ไหนทำได้เหมือนอย่างที่นี่ ทำให้ รู้สึกว่าโอ้โหเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดในชีวิตโอ้โหยิ่งใหญ่จริงๆเลย รู้สึกปลื้มมากเลยครับ
ได้มา เป็นประธานกฐินที่ล้านนานี้ด้วยบุญกุศลนี้ข้าพเจ้าและทุกคนภายในครอบครัวรู้สึกปลื้มใจมาก ได้มีโอกาสได้มาร่วมเป็นประธานกองกฐินที่นี่รู้สึกงานนี้วันนี้ มันรู้สึกดีใจ ตั้งเพราะว่าเป็นครั้งที่สองแล้ว ครับและจะได้ร่วมบุญร่วมกุศลถ้ามีโอกาสจะได้มาอีกครับ ปลื้มใจมากทุกคนในภายในครอบครัวได้มาได้มีโอกาสได้มาสร้างกฐินทำกฐินที่นี่เห็นทำให้ทางศาสนาได้ต่ออายุพระพุทธศาสนา ได้ยืนนานต่อต่อไปและทำให้บุญนี้จะยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นเพราะคนไทยเราต้องสร้างอยู่ไม่เป็นชาวพุทธตลอดไป นะถ้าสร้างบุญสร้างกุศลด้วย ขอให้มาร่วมบุญร่วมกุศลได้ทุกปีก็ยิ่งดีครับ
วันนี้ได้มาร่วมงานทอดกฐินล้านนานะคะ เป็นปีที่สาม ก็รู้สึกประทับใจทุกทุกครั้งเลยค่ะ แล้วก็ดีใจมากที่ปีนี้ได้มีส่วนร่วมในการสร้างอาคารที่พักสงฆ์ แล้วก็ได้พี่น้องก็ได้ร่วมกันทำบุญกฐินในครั้งนี้นะคะ รู้สึกดีใจแล้วก็อยากจะอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่ได้มาร่วมบุญกันในครั้งนี้
เราไปปลื้มและอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะ ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมเชียงรายได้จัดพิธีทอดกฐินสร้างทุกสิ่งประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และพิธีลอยกระทงธรรมค่ะ ภายในงานมีคณะเจ้าภาพรวมทั้งสาธุชนในจังหวัดเชียงรายและจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมงานบุญเป็นจำนวนมาก โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาประภัสจิรวังโสเป็นประธานสงฆ์นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีลและนั่งสมาธิ กลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น จากนั้นคณะประธานกฐินพร้อมด้วยสาธุชนผู้มีบุญได้ตั้งริ้วขบวนบรมเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย อัญเชิญผ้าไตรเคลื่อนขบวนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีสำหรับประธานทอดกฐินสามัคคีสร้างทุกสิ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพั พันห้าร้อยห้าสิบหก มีสามท่านประกอบด้วย กัลยาณมิตรกิตสมิตรรัตนสิริทรัพย์ กัลยาณมิตรกฤษณะจันทรกูล และกัลยาณมิตรสลาลักษณ์จุลีเกต ได้น้อมถวายผ้ากฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ก่อนที่สาธุชนผู้มีบุญจะได้พร้อมใจกันถวายผ้ากฐิน พร้อมด้วยจตุปัจจัยไทยธรรมโดยพร้อมเพรียง และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้ให้พร พร้อมทั้งอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาร่วมสั่งสมบุญใหญ่ในวันนี้ ส่วนภาคค่ำคณะเจ้าภาพและศรัทธาสาธุชนผู้มีบุญ ได้ร่วมการประกอบพิธีลอยกระทงธรรมเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยได้รับความเมตตาจากพระวุฒิสุวุฒิโกนำนั่งสมาธิและแผ่เมตตา และได้รับเกียรติจากกัลยาณมิตรกิตสมิตรรัตนสิริทรัพย์นำกล่าวปวารณาตนเป็นพุทธมามกะ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้สร้างความปลาบปลื้มปิติให้แก่ทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง และในโอกาสนี้พระอาจารย์ยังได้เชิญชวนผู้นำบุญทั้งในและต่างประเทศ มาร่วมลอยกระทงธรรมที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีอีกด้วยค่ะ
ทางด้านเด็กดีวีสตาร์และโรงเรียนดีสีตำบลกว่า ยี่สิบ แห่งในจังหวัดลำพูน ได้ร่วมกันจัดพิธีทอดกฐินสำริดเด็กดีวีสตาร์ ณ วัดกอม่วง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูนค่ะ โดยภายในงานแต่ละโรงเรียนตั้งขบวนกฐิน ณ บริเวณตลาดเทศบาลปาเหว ก่อนจะเคลื่อนขบวนไปยังวัดกอม่วง ซึ่งนำโดยขบวนวงดุริยางค์ของโรงเรียนขี้เหล็ก ตามด้วยขบวนของโรงเรียนต่างๆ ทั้ง ยี่สิบ กว่าโรงเรียน จากนั้นเด็กชายณัฐวุฒิปาลี นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยไทรประธานกฐิน ได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งได้น้อมนำผ้ากฐินถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ สำหรับพิธีทอดกฐินครั้งนี้สร้างความปลื้มปิติแก่เด็กๆเป็นอย่างยิ่ง ที่สามารถบอกบุญกฐินสำริดครั้งนี้ได้สำเร็จ ซึ่งเด็กๆแต่ละโรงเรียนได้ออกทำหน้าที่ไปบอกบุญกันอย่างเต็มที่เต็มกำลัง เพื่อให้พิธีทอดกฐินสร้างศาลาปฏิบัติธรรมณวัดก่อม่วงแห่งนี้ ซึ่งได้รับเลือกให้เป็นศูนย์อบรมอุบาสิกาแก้ว และศูนย์อบรมโครงการบวชพระหนึ่งล้านรูป สำเร็จได้ด้วยดี นอกจากนี้น้องๆทุกคนยังตั้งใจที่จะไปชักชวนเพื่อนๆ รวมทั้งผู้ใหญ่ใจดีให้มาร่วมกันจัดกิจกรรมงานบุญพิธีทอดกฐินในปีหน้าด้วยค่ะ
และช่วงนี้นะคะเราจะไปร่วมอนุโมทนาบุญแล้วก็ชื่นชมกับกิจกรรมดีๆที่ศูนย์สาขาต่างประเทศค่ะ วันนี้เรามีกิจกรรมมาจากโซนอเมริกาค่ะ ที่วัดพระธรรมกาย ดี ซี และที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลติดตามได้จาก World News ค่ะ
วัดพระธรรมกายดีซีประเทศสหรัฐอเมริกาจัดงานบุญทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ภายในงานพระครูภาวนาสุธรรมวิเทศท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาเมื่อทุกท่านใจใสสว่างดีแล้วจึงเป็นพิธีกล่าวต้อนรับและเปิดงานโดยมีกัลยาณมิตรมนกนิษฐ์ขัตติยากรจรูนและกัลยาณมิตรแพทย์หญิงณัฐวรรณวิเศษกุลกล่าวต้อนรับและได้รับเกียรติจากท่านศิระสว่างศิลป์อัครราชทูตประจำกรุงวอชิงตันดีซีกล่าวเปิดงานจากนั้นเป็นพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรสุริสาพุ่มทิมประธานตักบาตรนำกล่าวคำถวายสังฆทานก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายคณะเจ้าภาพและสาธุชนตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีท่ามกลางเสียงตบมือและอนุโมทนาบุญกันดังกึกก้องทั่วห้องปฏิบัติธรรม ประธานทอดกฐินประจำปีนี้คือกัลยาณมิตรพราหมณ์วดีวงศ์สว่างและกัลยาณมิตรศาสนาวดีอาดัมได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินและน้อมนำผ้ากฐินถวายแด่คณะสงฆ์ ซึ่งผู้รับผ้ากฐินในปีนี้คือพระวีรพงษ์นิมโล จากนั้นประธานทอดกฐินและประธานกองกฐินได้พร้อมใจกันถวายดอกไม้และเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้มอบของที่ระลึกแก่ประธานบุญพิธีต่างๆและแขกผู้มีเกียรติพร้อมทั้งได้แสดงธรรมเทศนาเรื่องอานิสงส์บุญกฐินและอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ เช่นเดียวกับที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำหรับพิธีภาคเช้าพระครูปลัดนายกวรวัฒน์ประธานองค์กรชาวพุทธแห่งสหพันธรัฐออสเตรเลียประธานสงฆ์นำสาธุชนนั่งสมาธิ ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวต้อนรับและเปิดงานโดยประธานกฐินคือกัลยาณมิตรจำเนียรรามสูตรและกัลยาณมิตรอำนิตตันสมบูรณ์จากนั้นเป็นพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยกัลยาณมิตรธีรวัฒน์ทิพยาภรณ์และกัลยาณมิตรริชาร์ดไครเซอร์กัลยาณมิตรนฤมลไครเซอร์นำกล่าวคำถวายส่วนสาธุชนได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีทอดกฐินสามัคคีโดยมีกัลยาณมิตรทองสายพารากัลยาณมิตรอำนิตตันสมบูรณ์และกัลยาณมิตรจำเนียนรามสูตรนำขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้ากฐินพร้อมทางได้น้อมนำผ้าไตรกฐินถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมพิธีกล่าวคำถวายสลากพัดและพิธีกล่าวคำถวายกระทงธรรมต่อมาจึงเป็นรายการพิเศษของพระธรรมทายาทรุ่นบวชฉลองกฐินได้กล่าวความในใจและรับประกาศนียบัตรจากประธานสงฆ์พร้อมทั้งรับฟังโอวาทจากประธานสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมกันประกอบพิธีอธิษฐานจิตและลอยกระทงธรรมด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคน
ก็ต้องอนุโมทนาบุญค่ะกับกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นที่วัดพระธรรมกาย ดี ซี แล้วก็ที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลนะคะ แล้วก็ขอบคุณเป็นอย่างมากที่ได้ส่งภาพดีๆนะคะ มาให้เราได้ชื่นชมกันค่ะ และในช่วงท้ายนี้มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมจัดพิมพ์ปฏิทินทบทวนบุญปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้บุญทุกๆวันตลอดปีค่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เจ้าหน้าที่กองรับบริจาค และผู้ประสานงานภาคที่ท่านสังกัดหรือติดต่อไปที่ ศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง สอง หก แปด ค่ะ
และทั้งหมดนี้คือข่าวในแวดวงพระพุทธศาสนาที่เราทั้งสองคนนำมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ที วี ดี เอ็ม ซี นิวส์ หรือฝากข่าวกิจกรรมงานบุญมาได้ที่ ที วี ดี เอ็ม ซี นิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ
ค่ะ และวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ดิฉันปริชาติแซ่เฮ่และคุณรัชดาโรจน์รุ่งเรือง พร้อมด้วยทีมข่าว DMC News ทุกท่านลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ